สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสครับผมวันพฤหัสที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือ เจ้าของตลาดนัดมื้อนี้นะครับต้องเพิ่นได้ประกาศว่าก็คือเพิ่นสิเปิดนัดกัน2มื้อก็คือเปิดนัดให้เป็นวันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์ครับก็เปิดนัดกัน2มื้อแล้วนะครับเนาะสำหรับตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้นี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะเอางัวเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนก็สามารถขนของมาได้นี่ครับก็ดีก็เฮาก็มามึง ฮะสำรวจราคาเนาะ38ไปนะครับเอ้าแม่ลูกเด้ <laughs> นี่ครับ38แม่ลูกเพิ่นนะว่าเอ้า
38ครับ
นี่38,000 บาทได้ลูกตัวผู้นำอีก1ตัวเอาใส่น้อยใส่มินินะครับเนาะ เอามึง38,000โอ้ได้2ตัวเลยตัวเนี่ย ได้2ตัวนะครับเนาะ แม่ก็ถือว่ามาเป็นแบบว่าเป็นงัวไทยน้อยเฮานี่นะครับเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นออกจากทางกัดแหน่นิดหน่อยออกจากทางกัดแหน่นิดนึงนะครับเนาะ38,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะเอาวันนี้แม่นี่หลายปานใดครับพ่อ
แม่นี่54
แม่นี่54ยังท้องว่างอยู่บ่ครับเนี่ย
ครับอันห้วยทับแล้ววันที่25,000เอาดิ
ทับแล้วเมื่อวันที่ 25อันนี้ท้องที่เท่าใดครับกันมันตีท้องเนี่ย
ครับ ครับ สีทอง2ครับ
คำมันติดนี่เป็นท้องที่2เนาะ
ครับ
ทับพอจังได๋ไว้ครับเนี่ยตัวเนี่ย
ก็อันเทียอัน98
KS 98
ครับ
เอาอันนี้
98นี่96
<laughs> แม่นบ่ครับเอาแต่ตามที่พ่อเพิ่นได้บอกไว้เนาะครับเนาะได้ประมาณรอบนึงแล้ว
ครับ
ได้อันนี้ก็ลองมาเบิ่งได้ตัวนี้ราคาที่จักบาทครับพ่อเนี่ย50,000เท่าใดก่อน
54,000
54,000 บาทเอา
อีดำครับ
54,000 บาทอีดำนี่ก็แม่นบ่
ครับ
อีดำนี่ก็แม่นดำนี่ราคาหลายปานใดครับเนี่ย
อีดำอยากได้33
ดำนี่อยากได้33นี่ครับงัวดำนี่อยากได้ราคาอยู่ที่33เนาะก็ยังเป็นงัวสาวอยู่
สูง140
สูงประมาณ140นะครับตัวนี้ก็สิเป็นงัวมันก็สิหูเสมอปากเนาะเป็นสีออกดำๆนี่ก็มีด่างอยู่ตรงท้องเพิ่นเนาะครับเนาะอันนี้ยังเป็นงัวสาวอยู่นี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวดำเนาะครับเนาะไปเลี้ยงก็ลองมาได้มันก็ออกสีออกดำๆแดงๆเนาะ
ดำออกแดงนะ
สีดำออกแดงสีดำออกแดงเนาะครับเป็นงัวสาวอยู่ราคาจักบาทก็พอจะรอบนึงนะ
33,000
33,000 บาทนี่ครับ33,000 บาทเนาะถือว่ามาโครงสร้างดีตัวใหญ่นะครับเนาะไปถ่ายพยาธิเลี้ยงข้าวเดียวเดี๋ยวก็เลี้ยงเดี๋ยวก็อ้วนก็ใหญ่ไปแล้วนั่นนี่เอามาจากตัวครับพ่อเนี่ยนั่นเนี่ย
ห้าตัว
เอามาหาตัวครับหมูตัวผู้น้อยเห็นบ่
ครับขายไปแล้วมื้อนั้น
ตัวผู้น้อย อ๋อหมูผู้น้อยนั่นเขาขายไปแล้วเนาะเอาบัดนี้พ่อเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
082
082
510
510
6573
6573
พอสมชัย
พ่อสมชายอยู่ร้อยเอ็ดนะพ่อ
ร้อยเอ็ด ครับผม
นี่ครับพ่อสมชายอยู่ร้อยเอ็ดครับเอาพี่น้องที่
อำเภอเมียงนะ
ครับผมพ่อสมชายอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงลองสามารถโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาเบิ่งได้เนาะพ่อเนาะ
ราคาได้ ครับ
ครับคุณพ่อขอบคุณครับผมพ่อสมชาย
กลับบ้านก็ได้ความสมใจ
นี่ครับว่าของพ่อสมชายเพิ่นเอามาหลายตัวอยู่ปกติเพิ่นก็เอามาที่ละเป็นรถใหญ่ๆพุ่นล่ะ เพิ่นก็ขายค่อนข้างจะดีเพิ่นเอามาหลายแบบหลายราคาเนาะ บัดนี้ ย่างมาเมืองฟังทางนี้นำแน่บัดนี้ อันนี้ของผู้ใดสวัสดีครับผม
นี่ตัวเดียว
เหลือตัวนี้ตัวเดียวบ่ครับพ่อ
47ครับ
อันนี้ของพ่อดาราเนาะพ่อเนาะอันนี้ของพ่อดาราครับห้องไว้ราคา 47,000 บาท
47,000 บาทตัวนี้
47,000 บาทอันนี้จักเดือนจักปีแล้วพ่อเนี่ย
สิเขา2 ปีละ
สิเข้า2 ปีแล้ว
18 เดือนเนี่ยสิเขา2 ปี
ประมาณ18 เดือนเนาะ
บ่ดวงกระทับแล้ว
ประมาณ18 เดือนนี่ครับผมว่าเลี้ยงอีกสักพักหนึงก็ได้จะได้ทับได้ผสมแล้วว่านะว่า
ขาใหญ่ดี สูงประมาณ 160มั้งเนาะ155เนาะ
ร้อยได้ว่า <laughs> ประมาณ150เนาะ
150
ประมาณ150นะครับเพิ่นว่า
พอนี่สูง
งัวสูงใหญ่ดี
พอสูง170มันก็ต้องสูง150
เพิ่นว่างัวต้องสูง150เพิ่นนะว่าขาแข้ง
47,000
47,000 บาทนะครับแข้งขาใหญ่ดีเนาะสีเพิ่นออกสีทางสีแดงๆนะครับเนาะแต่ว่าอยู่ตรงท้องเพิ่นอาจจะ
ดีขาดี
ขาวๆนวลๆแหน่จังหน่อย นี่ครับเอามือ
สนใจติดต่อมาเลยพอละล่ะ
มึงเล็บกับเล็บงามดีอยู่เนาะ
สวยปานสร้างละ
เล็บงามขางามดีครับตัวนี้ 47,000 เนาะพ่อเนาะ
47,000
47,000 บาทของพ่อดาราเนาะเป็นงัวสาว
สนใจติดต่อมาเลย
เลี้ยง มีเบอร์โทร
06
06
303
303
27
27
324พอดาราเจ้าเก่าละ
324ของพ่อดาราเนาะพ่อนี่ครับของพ่อดาราเจ้าเก่าครับของไว้ราคา 47,000 บาทสามารถต่อรองได้อีกนะครับเอาเลี้ยงสักพักนึงก็สิได้ทับได้ผสมแล้วเนาะครับพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับเอา 47,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะ อันนี้ของผู้ใดเนาะครับวันนี้ตัวเนี้ย สวัสดีครับผม <laughs> เอาอยู่ในขอกเอาไว้หันเนาะ อันตัวนี้ครับ
32,000 บาท
32,000 32,000 บาทอันนี้เป็นสาวอยู่นะครับเนาะ
เป็นสาวอยู่
เป็นงัวสาวอยู่ครับราคาห้องไว้คือ 32,000 บาทเนาะตัวนี้เอาพี่ดอกที่อยากจะได้งัวเป็นอาจจะเป็นทางกัดเนาะทางกัดทางอันนี้แน่จังหน่อย เป็นงัวไทยผสม กัดเนาะครับเนาะลองมามึงได้ 32,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้นะครับนะ อันนี้ยังอยู่จักตัวครับพี่บัดนี้
ยังอยู่
หรือว่าอยู่ในขอกก็มีอีกเนาะ
ที่ในคอกก็เหลืออยู่ประมาณสองตัว
ในขอกก็มีอีก ครับผมอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ตัวนี้
เบอร์โทร 097 ครับ
097
329
329
9017 ครับ
9017ราคา 32,000 เนาะ
ครับ
32,000 บาทเลยนะครับ
ยังต่อกันได้อยู่
สามารถต่อรองกันได้อีกสามารถต่อรองกันได้อีกเนาะครับเนาะไอ้ขอบคุณครับ
ครับครับครับผมครับ
นี่ใช่ล่ะ เอาเดี๋ยว
แม่พูดแม่คุณล้นเรา
พี่พันฤทธิ์ครับ พี่พันฤทธิ์ครับเดี๋ยว
46,000
พี่ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เอาคือว่าตลาดนัดเฮาสิเปิดมื้อจังใดแน่ก็พอเอาเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ ครับจะ ก็คือปกตินะครับ ตลาดนัดบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเปิดแค่วันพฤหัสมื้อเดียวนะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป
ครับผม
นะครับ ก็จะเปิดเพิ่มเป็นอีกวันอาทิตย์ครับ
สัปดาห์หน้านี่คือเริ่มวันอาทิตย์สิฮอดนี่เลยบ่
แม่นครับ
วันอาทิตย์สิฮอดนี่เลยเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์
เปิดวัน พฤหัส
ครับผม
แล้วก็วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ที่22สิฮอดนี่เลยบ่ครับ
ครับผม
วันอาทิตย์ที่22นี่เปิดเป็นนัดแรกแล้วเนาะ
ครับผมเปิดวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์นะครับเนาะก็คือเวลาเปิดได้ครับเปิดจังไดเนี่ย
ครับผม ก็เปิดปกติจังซี่แหละครับ เปิดมือเบิดมือแหละครับวันอาทิตย์เบิดมือครับ
อ่า อ่า อ๋อครับเปิดวันอาทิตย์เนาะช่วงเช้าก็สามารถเอาเข้ามาได้คือกันกับวันพฤหัส
ครับ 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 ครับผม
นี่ครับเอา
ครับ
ตลาดนัดเราตั้งอยู่หม้องจังไดครับพอบอกพิกัดได้บ่นี่จุดสังเกต
ตั้งอยู่สามแยก เมืองสวงเกษตรสุวรรณครับ
ครับผม
ถ้าผู้ใดมาแต่ทางเมืองสวงร้อยเอ็ดนี่แล่นมาส้นสามแยกกับพ่อเลยครับ
ครับ อันนี้เนาะจุดสังเกตว่าครับสามแยกไฟแดง
นี่ครับ ครับผม สามแยกไฟแดง
ครับ
ครับคันเลี้ยวขวาสิไปทางเกษตรคันเลี้ยวซ้ายไปทางสุวรรณนะครับแต่มาแต่ทางร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
อ๋อ ครับผม
ครับแต่ขันมาทางเกษตรก็คือมาพ่อสามแยกซ้ายไปเมืองสวง
ครับ
ตรงไปเขาสุวรรณนี่ครับพ่อเลยครับ
อ๋อครับผมโอเคนะครับเนาะ
ครับถ้าผู้ใดอยากโทรมาสอบถามก็ได้ครับ
ครับมีเบอร์โทรบ่ครับเนี่ย
นี่ครับ
เบอร์ว่างไหนเนี่ยนะครับ ครับ
0912319938 ครับฝากประชาสัมพันธ์นำด้วยนะครับเด้อ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็คือเป็นเจ้าของตลาดนะครับเนาะพี่ผลิตสำหรับพี่น้องผู้ใด
ครับ ครับผม
อาทิตย์น้ำเก่า
ครับ
อยากจะสอบถามรายละเอียดจังไดก็ต้องโทรมาสอบถามเลยนะครับเนาะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
หัวหน้าเรื่องเบอร์ผู้ใดตลาดห้องนี่วันอาทิตย์อ่ะ
วันอาทิตย์หน้า
ว่าหันเฮาก็เมืองแล้วนะครับเนาะเป็นว่าตลาดนัดเพิ่นเปิดให้2มื้อคือเปิดนัดกันวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์ครับเปิด2มื้อ อ๋อ อันสวัสดีครับพ่อไหลครับอันนี้ขายเป็นเนาะครับพ่อ
ยังมีขายแล้วยังโคมนี่
ยังเนาะ อ๋อยังคมนี่อ๋อคมนี่ราคาหลายปานใดครับพ่อ คมนี่83,500นี่ครับอ๋อ83,500ไปนะครับอ๋อ83,000 บาท83,500ได้ลูกตัวแม่น้ำอีกหนึ่งตัวตัวเนี่ย
แม่แล้วก็แม่ก็ทับละ3 เดือน
แม่แล้วก็ทับอีกทับแล้ว3 เดือนทับพอยังไงไปครับเนี่ย
ทับพอพันบัก300,000เขาละ
ทับพอพันบัก300,000เอาโคมตัวไว้บ่ เอาโคมตัวไว้เนาะได้ประมาณ3 เดือนแล้วนี่ครับเพราะว่าทับได้แล้วประมาณ3 เดือนแม่ก็ตัวแม่ลูกก็ได้ตัวแม่อีกหนึ่งตัวลูกก็ได้ตัวแม่น้ำเนาะครับเนาะมึงแม่เพิ่นก็ท้องแล้วประมาณ3 เดือนเพิ่นนะครับ ถือว่าเอ้ามึงลูกเพิ่นน้ำแน่เพิ่นนะครับเพิ่นว่าเอ้ามึงลูกเพิ่นน้ำเนาะลูกก็ถือว่ามางามเนาะครับเนาะแข้งขาใหญ่ๆตัวสูงๆใหญ่ๆครับ80,000 กว่าบาทเนาะ นั่นล่ะ 85,000ที่พ่อ อ๋อ83,500 83,500เนาะเอาวันนี้พออะไรเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ เบอร์วางไหนเนี่ยเนาะครับ
2
092
053
053
9696
9696 83,500 บาท สามารถต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้รุดได้
ต่อได้รุดได้นะครับขอไลค์ขอบคุณครับผมมันหมาเนาะพ่อเนาะนี่ครับ
มาแล้วเสียมาแล้วเรียบร้อย
เอาวันนี้ฟังนี่กำลังต่อรองกันอยู่ นี่ครับเอาฟังนี่เพิ่นก็ กำลังต่อรองกันอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นซื้อขายกันก่อนละกันเท่านี้ <laughs> เพิ่นก็กำลังมามึง
ซื้อไปเลี้ยงสิตา
เอานี่ครับเอาราคาเดียวกันเนาะตัวละ42เนาะลองมามึง <laughs> เอามามึงนี่ครับเพิ่นก็กำลังมาต่อรองราคากันอยู่เนาะตัวละ 42,000 บาทครับเอา 42,000 บาทเนาะเพิ่นก็กำลังต่อรองกันอยู่ราคาเดียวกันถ้าซื้อยกคู่ยกแพ็คก็น่าสิได้ลดราคาไปได้อีกครับ ได้ลดได้อีกหลายเนาะมึง 42,000 ถือว่าเป็นงัวสาวที่โครงสร้างใหญ่โตใหญ่ดีครับเอาลองมามึง <laughs> ราคาเดียวกันก็ซื้อยกคู่ก็สิได้ถูกลงนะขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักเนาะตัวนี้ก็สิออกเป็นทางสีเหลืองๆเนาะสีเหลืองสีแดงเนี่ยจักหน่อย หนังหนาดีครับหนังหนาแข้งขาใหญ่ดีเนาะมึงตัวละ 42,000 บาทนะครับเอาลองมาเบิ่ง ตัวนึงสิเป็นจิ้มสีดำตัวนึงก็สิเป็นออกสีแดงๆเนี่ยแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่าค่อนข้างจะมาดีมาเต็มอยู่ ขออนุญาตมาเลยเด้อครับเด้อพ่อนี่ครับมีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะตัวนี้
มี
ฮะ
087
087
2323
2323
912
912ราคาเดียวกันตามที่ห้องไว้ว่าหั่นเนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับผมพ่อขอบคุณครับผม อันนี้ครับเอาสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้นะครับเนาะก็ลองมามึงได้ลองมามึงลองมาโทรมาสอบถามเลยนะครับตัวละ 42,000 บาทครับ พี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อก็คือเปิดนัดกันวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสของสัปดาห์ครับ นะ <laughs> มันหายกันวะครับแม่เนี่ย เอาพี่น้องที่เขาเมืองเขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ